สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ cwayinvestment Channel นะครับ โดยการบรรยายในหัวข้อนี้นะครับ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเวลานะครับ ซึ่งการบริหารเวลาเนี่ยครับจริงๆแล้วเป็นสิ่งสำคัญหรือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับในการเรียนรู้หรือว่าการทำงานหรือแม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆ ที่เราอยากจะทำให้มันมีประสิทธิภาพหรือว่ามันดียิ่งขึ้นนะครับ บวกกับ ผมเองมักจะเจอกับคำถามนะครับ ที่ส่วนใหญ่คนถามว่าทำยังไงที่จะมีเวลาเยอะๆนะครับ มานั่งเรียนรู้มานั่งอ่านหนังสือมานั่งฝึกฝนในด้านการเทรดผมเลยคิดว่าหัวข้อประเด็นนี้น่าจะเป็นหัวข้อที่สำคัญ แล้วก็หลายคนอาจจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เลยจับเอาเรื่องนี้มาพูดคุยหรือว่ามาเล่าให้ฟังนะครับ เบื้องต้นนี้เรามาดูคำนิยามหรือว่าคำจำกัดความกันก่อนนะครับ การบริหารเวลาเนี่ยครับคือกระบวนการในการวางแผนในการจัดสรรการใช้ทรัพยากรเวลานะครับ ที่เรามีให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการ ผมนำคอนเซปต์หรือแนวคิดนี้มาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งผมชอบแนวคิดนี้เพราะว่าเขามองเรื่องเวลานะครับ เป็นทรัพยากรที่แต่ละบุคคลหรือว่าแต่ละคนเนี่ยมีและมีอยู่อย่างจำกัดนะครับ ลองคิดอย่างนี้นะครับ ใน1วันเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นคนรวยหรือคนจนเนี่ยเราก็มีเวลาเท่ากันคือ 24 ชั่วโมงนะครับ แต่แน่นอนว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการธุรกิจหรือแม้กระทั่งเรื่องการเทรดการลงทุนก็ตามเนี่ยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยครับเขามักจะมีวิธีการในการใช้เวลาหรือว่าจัดสรรเวลาที่มันมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าในเวลาที่เขามีอยู่เนี่ยครับเขาสามารถนำไปใช้ในการเรียนรู้ในการพัฒนาในการฝึกฝน ในการทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตเขาได้ ดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นคีย์สำคัญนะครับ ที่ทำให้คนที่จะเป็นมืออาชีพ หรือคนที่จะก้าวไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้หรือว่าเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการเวลานะครับ ส่วนการบริหารเวลาเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่ซับซ้อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความที่เรียกว่ามีประเด็นในแง่ของการที่เราจะต้องทำหรือว่าจะต้องมีการคอมมิตอยู่กับสิ่งที่เราจะลงมือทำเนี่ยอย่างมีความยิ่งยวดนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะต้องอาศัยทั้งในแง่ของความคิดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กระบวนการในการฝึกฝนในแง่ของวินัยแล้วก็การปฏิบัตินะครับ เบื้องต้นเรามาดูในแง่ความคิดเบื้องต้นก่อนนะครับ มนุษย์เราเนี่ยครับจริงๆเรามีทรัพยากรที่ได้มานะครับ ที่เรียกว่าเป็นทรัพยากรที่ได้มา เบื้องต้นเนี่ยครับ มันก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่เวลาเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรที่ทุกคนมีนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าการที่เรานำเวลาหรือว่าเราเอาเวลาที่มีไปเทรดนะครับ ไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งบางสิ่งเนี่ยครับ มันเป็นตัวหนึ่งที่กำหนดให้เราเห็นถึงจุดปลายทางหรือว่าความสำเร็จปลายทางได้นะครับ โดยเฉพาะแน่นอนว่าถ้าเรานำเวลาเนี่ยไปแลกกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อชีวิตนะครับ เช่นบางคนเอาเวลาไปแลกกับการทำงานที่ได้ผลตอบแทนที่ดี ได้เงินเดือนสูงๆนะครับเราก็มีเงินมากถูกไหมครับหรือบางคนนำเวลาไปใช้เพื่อออกกำลังกายใช้เพื่อในการฝึกฝนร่างกายก็ทำให้ตัวเองได้สุขภาพที่ดีนะครับเช่นเดียวกันถ้าเอาเวลาไปใช้ในการเรียนรู้ในการทำงานในการฝึกทักษะบางอย่างที่ใช้ในการทำงานคุณก็จะเก่งกว่าเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีความก้าวหน้าในอนาคตด้านการงานนะครับหรือเช่นเดียวกันถ้าคุณทุ่มเทเวลาให้กับคนที่ดีคนที่เหมาะสมกับตัวเองคุณก็จะประสบความสำเร็จในแง่ของการมีชีวิตคู่ที่ดีหรือมีความรักที่ดีเรื่องเหล่านี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยในหนังสือบอกว่ามันก็คือการเอาเวลานะครับไปแลกกับอะไรบางอย่างที่ได้กลับมาแล้วมันคุ้มค่าหรือว่าได้กลับมาแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อชีวิตของเรานะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยครับเรามักจะต้องมีเป้าหมายก่อนนะว่าเราอยากจะได้อะไรแล้วเราก็นำเอาเวลาของเราเนี่ยไปแลกนะครับหรือว่าไปใช้ในส่วนหนึ่งของกระบวนการในการได้มาตรงนั้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ เป็นประเด็นหรือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราควรจะเข้าใจคือว่าถ้าบางครั้งนะครับเราไม่มีความสามารถในการบริหารเวลาเนี่ยการแลกหรือว่าการเทรดเวลาของเราเนี่ยมันมักจะทำให้เกิดความ เกิดก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับหรือพูดง่ายๆคือทำให้เกิดความไม่คุ้มค่านะครับโดยเรามักจะนำเวลาไปแลกกับสิ่งที่มันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตเราหรือการให้เกิดประโยชน์ในระยะยาวนะครับเช่นบางคนเอาเวลาไปใช้ในการทำอะไรบางอย่างมากเกินไปเช่นไปเที่ยวกลางคืนมากเกินไปเล่นเกมมากเกินไปหรือว่าไป สังสรรค์ปาร์ตี้มากเกินไปนะครับผมใช้คำว่ามากเกินไปแปลว่ามันใช้เวลามากกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ไม่ได้แปลว่ากิจกรรมเหล่านั้นไม่ดีนะครับเพราะว่ากิจกรรมเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการ สังสรรค์พักผ่อนนะครับหรือว่าการเล่นเกมหรือแม้กระทั่งการดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตดูซีรีส์ออนไลน์เนี่ยถ้ามันทำแต่พอดีมันก็คือรูปฟอร์มหนึ่งของการสร้างความสุขในชีวิตแต่ถ้ามันเกินพอดีนะครับมันก็คือการที่เราใช้เวลามากไปเช่นบางคนใช้เวลาทั้งคืนในการนั่งดูซีรีส์แล้วก็ต้องตื่นไปทำงานสายอย่างนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมใช่ไหมครับงั้นการแลกเวลาหรือว่าการฉลาดแลกเวลาเนี่ยครับมันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องรู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยครับ มันมีประเด็นปลีกย่อยอีกเช่นถ้าเรามีความฉลาดในแง่ของการรักษาทรัพยากรเวลาของเราเนี่ยครับมันจะทำให้เราเริ่มตั้งคำถามแล้วคิดกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะครับเช่นแทนที่เราจะยอมให้คนอื่นมาเอาเปรียบเรานะครับบางคนทำงานได้เงินเดือนน้อยนะครับทำงานหนักใช้เวลางานอาจจะบอกว่าโอเค8ชั่วโมงต่อวันแต่ปรากฏว่า6โมงแล้วก็ยังเลิกงานไม่ได้หรือปัญหาในงานก็ยังสะสางไม่ได้ต้องทำเอางานกลับไปทำที่บ้านหรือว่าต้องไปทำงานกลางคืนแล้วก็ทำแบบนี้ตลอดไปจบโปรเจกต์หนึ่งไปเจอโปรเจกต์ใหม่มีปัญหาเพิ่มเติมอีกแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเราทำงานมากเกินไปมากกว่าเงินเดือนที่ได้รับแปลว่าเราก็ถูก เจ้านายหรือถูกบริษัทเอาเปรียบเรื่องของเวลาของเราหรือบางคนอาจจะโดนลูกค้าเอาเปรียบต้องการนู่นต้องการนี่ต้องทำงานให้มากเกินนะครับซึ่งแบบนี้ถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของเวลาของเราเนี่ยเราจะได้รู้ว่าแบบนี้การที่เราถูกเอาเปรียบทางด้านเวลาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเพราะว่ามันทำให้เราใช้เวลาของเราเนี่ยได้อย่างด้อยค่านะครับในขณะเดียวกันบางเรื่องนะครับที่เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ในแง่ของอะไรบางอย่างที่เราสามารถที่จะลดเวลาได้เนี่ยเราอาจจะยอมแลกไปนะครับเช่นงานบางงานเนี่ยครับ บางคนอาจจะคิดว่าทำเองก็ได้ไม่ยากเลย แต่ถ้าเกิดคุณทำเองแล้วคุณจะต้องใช้เวลา 3 วัน 4 วัน หรือว่าใช้เวลามากกว่านั้นเนี่ยอาจจะไม่คุ้มเมื่อเทียบกับการที่เรานำเงินบางส่วนเนี่ยไปจ้างคนที่เป็นมืออาชีพมาทำนะครับ เรื่องนี้ผมเจอกับตัวเยอะนะครับ บางคนเนี่ย อาจจะมองว่าเอ้ยเราสามารถซ่อมไฟได้ซ่อมท่อประปาเองได้ ซึ่งแน่นอนครับมันคือทักษะเบสิกสำหรับคนที่อาจจะทำได้โดยการที่เราเรียนรู้ หรือว่าอาจจะเปิด YouTube ดูก็ทำได้ คนชอบมีความคิดแบบนั้น แต่จริงเราต้องไม่ลืมว่าบางทีบางเรื่องนะครับ ถ้าเราทำเปิด YouTube ดูแล้วทำหรือทำเองเนี่ย การซ่อมท่อน้ำซ่อมอะไร ถ้ามันไม่เล็ก ถ้ามันไม่ใหญ่มากก็โอเคนะครับ แต่ถ้ามันเยอะมากแล้วทำไม่ดีหรือว่าทำแล้วมันต้องใช้เวลานานหลายสัปดาห์หลายวันเนี่ย มันก็ไม่คุ้มค่าอะไรเมื่อเทียบกับการที่เราต้องนำเงินไปจ้างช่างมืออาชีพมาทำนะครับ หรือบางกรณีเนี่ยผมเห็นเยอะนะครับ บางคนบอกว่าอยากได้ของถูก แต่บางทีเนี่ยการที่คุณได้ของถูกคุณต้องขับรถวนหา 3-4 ล้าน ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงในการขับรถวนหาเนี่ย แบบนี้เสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าน้ำมันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันก็อาจจะไม่คุ้มอะไรกับส่วนลดที่ได้มา ดังนั้นเรื่องบางเรื่องนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องฉลาดที่จะใช้เวลา เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราฉลาดที่เราใช้เวลาเป็นเนี่ยครับ มันจะทำให้เรามีเวลาส่วนเกินหรือเวลาเหลือนะครับ ที่เราสามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ทำอย่างอื่นต่อได้อีกเยอะนะครับ ดังนั้นมันเลยเป็นตัวหนึ่งที่ตอบคำถามเหมือนกันที่บางคนบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยหรือว่าทำงานเร่งรีบอยู่ตลอดก็ยังไม่มีเวลาที่จะเอาไปใช้ทำอย่างอื่น เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือว่าเราอาจจะจัดสรรเวลาจัดสรรกระบวนการในการทำงานของเราให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้เวลาได้ไม่ค่อยดีและเรื่องเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เราต้องทบทวนหรือว่าต้องคิดเสมอนะครับ ผมเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมนำมาจากประเด็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอ่านนะครับ และผมคิดว่าเป็นหนังสือที่ดีนะครับ หนังสือนี้ชื่อว่าเวลามีค่ากว่าทองคำนะครับ เป็นหนังสือของคุณไบรอันเทรซี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ไว้ค่อนข้างจะหลาย ค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ หลายปีนะครับ แต่ก็มีคนนำมาแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็ผมคิดว่าถ้าใครสนใจอยากเรียนเรื่องการบริหารเวลาเนี่ย หนังสือเล่มนี้มีการสอนหลายเรื่องที่เป็นเทคนิคดีๆไว้เยอะนะครับ มีโอกาสลองไปหามาอ่าน แต่ผมนำสรุปมาเล่าให้ฟังสั้นๆประมาณนี้เพื่อให้เห็นประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมตอบคำถามหลายคนเสมอว่าบางทีเราอยากจะ ฝึกเรื่องการเทรดนะครับ อยากจะลองทำ paper trading อยากจะลองอ่านหนังสือที่ผมแนะนำบางคนบอกไม่มีเวลาเลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมพยายามจะแนะนำเริ่มต้นไปก่อนคือว่าลองฝึกนะครับในการใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพนะครับ หรือเอาเวลาไปแลกกับการพัฒนาตัวเองนะครับ พูดง่ายๆคือพยายามบริหารเวลาให้เป็นนะครับ แล้วก็เหลือเวลาหรือว่ามีเวลาที่ ตอบโจทย์เป้าหมายที่ต้องการ เพื่อนำไปใช้ในการเรียนรู้ในการฝึกฝนนะครับ ในการอ่านหนังสือในการฟัง YouTube ต่างๆ หรือแม้กระทั่งการฝึกทดลองเทรด โดยสิ่งเหล่านี้ที่เราทำเป็นนะครับ คือเราบริหารเวลาเป็นเนี่ยไอ้คำอ้างที่บอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันจะหายไป เพราะว่าถ้าเรามีความตั้งใจแล้วเนี่ยครับ เราตั้งเป็นเป้าหมายเลยครับนะผมเล่าเรื่องนึงให้ฟัง เช่น มีคุณหมอท่านหนึ่งเนี่ยนะครับรู้จักกันมานานแล้วนะครับก็เป็นท่านหนึ่งที่ติดตามอ่านบทความในเว็บไซต์ผมแล้วก็ตามอ่านตามฟัง YouTube ทุกช่องทุกคอนเทนต์เลยนะครับที่ทำมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่เขาติดตามมาเนี่ย เขาเองเป็นคนที่ทำงานแล้วก็งานยุ่งมากนะครับแต่ท่านเล่าให้ฟังว่าเวลาจะฟัง YouTube เนี่ยก็จะโหลดนะครับในมือถือนะครับคือใน YouTube ในแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะสามารถเซฟไว้ได้โดยที่สามารถจะเล่นแบบออฟไลน์ได้ใช่ไหมครับเขาก็จะทำการโหลดคอนเทนต์ไว้นะครับและจะเห็นว่า YouTube ช่องผมเนี่ยผมจะมีการตัดเป็นหัวข้อย่อยๆไว้ให้นะครับดังนั้นคุณหมอท่านนี้เขาก็จะโหลดเอาไว้เสร็จแล้วเวลาเขามีเวลาว่างนะครับเช่นช่วงนี้นั่งรถไปทำงานนะเขามีคนขับรถให้หรือว่าช่วงที่ต้องนั่งรอประชุมนั่งอะไรเงี้ยครับนะทานกาแฟเขาก็สามารถจะหยิบขึ้นมาแล้วก็นั่งฟังในช่วงเวลานั้นแล้วเขาก็จดโน้ตย่อในสมุดสั้นๆนะครับคือเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีเป้าหมายนะครับว่าเราจะเรียนรู้เราตั้งเป้าไว้เลยครับ แล้วเราก็มาคิดต่อนะครับว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับที่เราจะเรียนรู้เช่นใน1วันเนี่ยอยากจะฟังวิดีโอให้ได้30นาทีนะครับ มันไม่ได้เยอะอะไรเลยใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็หาสล็อตเวลาที่เหมาะสมนะครับเพื่อมาทำในการบริหารเวลาแล้วก็ สามารถจะสำเร็จในเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้นะครับส่วนการเรียนรู้ในไม่ว่าจะเป็นการฟังการอ่านหนังสือเหล่านี้ครับมันจะง่ายหน่อยเพราะว่าสล็อตเวลามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้หรือว่ามีการยืดหยุ่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะฝึกเรื่องการเทรดเนี่ยเราอาจต้องใช้เวลาในการอยู่กับตลาดหรือว่าต้องติดตามราคาในตลาดเนี่ยตรงนี้เราอาจจะต้องบริหารเวลาที่มันมีความยากขึ้นนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องใช้ช่วงเวลาที่เรียกว่ามันมีความเฉพาะเจาะจงมากกว่านะครับอาจจะยืดหยุ่นได้น้อยลงแต่ก็สามารถจะทำได้นะครับเช่นบางคนอาจจะใช้เวลาในช่วงกลางคืนนะครับในการฝึกเทรดตลาดต่างประเทศนะครับก็สามารถจะกำหนดเวลาได้ว่าช่วงไหนตัวเองเหมาะสมใช้เวลากี่ชั่วโมงต่อวันนะครับก็ลองบริหารตรงนี้ดูนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเรามาคุยกันในอนาคตต่อไปแต่ประเด็นก็คือว่าเราต้องรู้เรื่องของการบริหารเวลาให้เป็นนะครับ ทีนี้เนี่ยพอผมพูดเรื่องของการบริหารเวลาเนี่ยนอกจากหนังสือที่ผมแนะนำให้พวกเราลองไปอ่านแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีคนที่แนะนำในเรื่องของการบริหารเวลาดีๆเยอะนะครับผมจะลองจับตัวอย่างกลยุทธ์นะครับในการบริหารเวลาเบื้องต้นมาให้พวกเราฟังเพื่อจะได้เราเห็นภาพมากขึ้นแล้วก็นำลองไปปฏิบัติดูนะครับ ประเด็นเนี่ยที่ผมนำเรื่องนี้มาเล่าเพราะต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบริหารเวลานะครับถ้าคุณอ่านหนังสือหรือว่าคุณดูบทความในอินเทอร์เน็ตนะครับจะพบว่ามีหลายท่านมากที่เป็นกูรูทางด้านนี้นะครับในต่างประเทศก็มีหลายคนคนดังคนหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณลอร่าเนี่ยครับก็เป็นท่านที่เป็นสายทางด้านของเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนผู้พัฒนาในแง่บุคลิกภาพแล้วก็เป็นคนที่ให้คำแนะนำในแง่การบริหารเวลานะครับท่านนี้มีโอกาสได้ไปพูดในรายการของ TED Talk และผมก็ได้ไปฟังและผมคิดว่ามันดีนะครับตามไปอ่านในเว็บไซต์ก็มีหลายบทความที่เธอเขียนไว้ก็น่าจะดีนะครับผมได้จับเอานี้มาเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูแล้วก็ลองดูคำแนะนำเบื้องต้นจากเธอ ย้ำนะครับเป็นคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญและกูรูทางด้านบริหารเงินจริงๆไม่ใช่ผมนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ฝึกทางด้านนี้แต่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับการบริหารเวลานะครับมีรายละเอียดที่เยอะมากนะครับแต่การที่จะนำมาใช้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี step ขั้นตอนหรือว่ามีกระบวนการหลักๆอยู่เนี่ยไม่กี่ข้อนะครับซึ่งในการบรรยายใน TED Talk ตรงนี้ครับของคุณลอร่าเนี่ยเขาพูดเรื่องนี้ไว้ได้ดีและเข้าใจง่ายนะครับ TED Talk ของเธอเนี่ยครับมีแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับใครสนใจลองไปหาได้มันชื่อว่า How to Gain Control of Your Free Time นะครับซึ่งหัวข้อการบรรยายก็ค่อนข้างจะยาวพอสมควรแต่ผมตัดสรุปเป็นประเด็นสั้นๆมาเล่าให้ฟังเลยนะครับอันนี้คือตัวอย่างของบทความนะครับที่อยู่ในขออภัยบทบรรยายนะครับที่อยู่ในวิดีโอ TED Talk นะครับ ประเด็นหลักที่เธอเริ่มต้นนะครับเธอบอกว่าลองมองเรื่องทรัพยากรเวลาให้เข้าใจก่อนนะครับอย่างเช่นใน1สัปดาห์เนี่ยนะครับพวกเรามีเวลาเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยหรือว่าใครก็ตามนะครับเรามีอย่างน้อยเนี่ยครับคือ24ชั่วโมงต่อวันคูณ7วันนะครับก็คือ168ชั่วโมง นี่คือ168ชั่วโมงใน1สัปดาห์นะครับที่มีถ้าทุกคนทำงานหรือมองในแง่ของการทำงานซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะต้องหารายได้นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่เราหลีกหนีไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็คือวันละ6ชั่วโมงนะครับขออภัย วันละ8ชั่วโมงนะครับและอาจจะทำแค่6วันต่อสัปดาห์แบบแม็กซิมัมเลยนะครับหรือบางคนอาจจะทำน้อยกว่านั้นก็แค่5วันต่อสัปดาห์ก็แล้วแต่แต่นี่เธอคิดให้ดูแบบแม็กซิมัมคือทำ6วันต่อสัปดาห์เนี่ยครับวันละ8ชั่วโมงก็คือ48ชั่วโมงละสำหรับการทำงานนะครับ ส่วนการนอนก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องนอนพักแต่แน่นอนว่าแต่ละคนอาจจะนอนไม่เท่ากันถูกไหมครับบางคนนอนมากบางคนนอนน้อยเธอมองว่าเป็นค่าเฉลี่ยเช่นใน7วันเนี่ยนอนอย่างน้อยสัก6ชั่วโมงต่อวันนะครับก็จะใช้ขั้นต่ำละ42ชั่วโมงในการนอนนะครับดังนั้นคุณจะเห็นว่า2ส่วนนี้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญซึ่งเป็นภาคบังคับที่เราหลีกหนีไม่ได้นะครับของคนทั่วไปนะครับก็จะเป็นสิ่งที่คอนซูมหรือว่าใช้เวลาเราไปอย่างน้อยนะครับก็ประมาณ บวกรวมกันแล้วนะครับประมาณเกือบ90นะครับซึ่งในภาพจะเห็นว่าถ้าเราหักลบจาก168ชั่วโมงที่มีใน1สัปดาห์เนี่ยเราจะเหลือเวลาประมาณ78ชั่วโมงนะครับที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆซึ่งอันนี้นะครับก็จะรวมทั้งเรื่องการกินการท่องเที่ยวการพักผ่อนการเดินทางกิจวัตรประจำวันต่างๆนะครับการทำความสะอาดบ้านรวมทั้งหมดอยู่ในช่วงเวลา78ชั่วโมงในสัปดาห์ที่เราเหลือซึ่งถ้าเรามองเป็นตัวเลขจะเห็นว่ามันไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าเราใช้เวลาเกือบครึ่งนะครับไปอยู่กับการทำงานแล้วการนอนส่วนเวลาในการเดินทางเวลาในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆทำธุรกิจกิจกรรมต่างๆในบ้านในครอบครัวเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่78ชั่วโมงที่เหลือนี้นะครับ อันสิ่งที่เราจะเห็นคือ78ชั่วโมง ต่อสัปดาห์ที่เหลือเนี่ยครับถ้าเราซอยย่อยเป็นวันเนี่ยครับก็จะราวๆประมาณ11ชั่วโมงต่อวันที่เราใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในช่วงที่เราตื่นนะครับหรือช่วงที่เรา ลืมตาขึ้นมานะครับนั้นสิ่งที่เธอพยายามจะบอกคือว่าบางครั้งถ้าเรามีเป้าหมายจะทำอะไรบางอย่าง เช่นบางคนทำงานประจำอยากจะเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจ หรือบางคนทำงานประจำอาจจะเรียนรู้เรื่องการลงทุนการเป็นเทรดเดอร์นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องการเทรดเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าหมายว่าจะใช้เวลาว่างที่เกิดขึ้นเนี่ยไปทำอะไร เพื่อจะได้เป็นแรงจูงใจหรือเป็นแผนที่จะวาง ในกระบวนการในการสร้างเวลาเพื่อในการนำไปใช้ตรงนั้นนะครับ ซึ่งเธอเรียกว่าตรงนี้คือเทคนิคของการบริหารเวลาที่คนส่วนใหญ่ที่พัฒนาตัวเองจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จนะครับเขามักจะมีเทคนิคในการบริหารเวลาที่ดีนะครับ เพราะว่าในเมื่อเวลามันจำกัดมากๆนะครับ ถ้าเราเสียเวลาไปกับสิ่งบางสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์เนี่ย มันจะยิ่งทำให้ยากมากที่เราจะมีเวลาไปทำอะไรบางอย่าง ที่เราต้องการจะทำหรือตั้งใจจะทำนะครับ บางคนอยากจะเทรด อยากจะเรียนรู้เรื่องการเทรด เรียนรู้เรื่องเครื่องมือในการเทรดต่างๆ ปรากฏว่าไม่มีเวลาเลย สุดท้ายกลายเป็นว่าเราต้องไปหาทางลัด ต้องไปอ่านอะไรแบบโลกๆสั้นๆ สุดท้ายก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรถูกไหมครับ นั้นการที่จะเรียนรู้บางอย่างบางทีต้องใช้เวลา 3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น การที่เราบริหารเวลาเป็นเนี่ย มันจะทำให้เรามีเวลาในการไปศึกษาหรือว่าเรียนรู้เรื่องนั้นจริงๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เธอเล่าเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมาก เธอบอกว่าเธอไปทำการสำรวจนะครับ จากคนที่เป็น CEO หรือว่าคนที่มีหน้าที่การงานประสบความสำเร็จนะครับเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยครับใช้เทคนิคในการบริหารเวลาที่ดีกันทั้งนั้นนะครับ แต่แน่นอนว่าคนที่เป็น CEO หรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยอาจจะมีเครื่องมือช่วยเยอะนะครับ เช่นอาจจะมีเลขามาช่วย อาจจะมีตารางเวลามามีคนช่วยบริหารจัดการเวลาให้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอเล่าว่าคนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้องรู้จักที่จะบริหารเวลาให้เป็น แล้วในขณะเดียวกันจะเห็นนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่คนที่ประหยัดเวลาหรือว่ารีบทำทุกอย่างให้เสร็จ โดยเร็ว แต่เป็นคนที่รู้จักบริหารเป็นว่าจะต้องทำอะไรบ้าง และทำอะไรที่มีความสำคัญ หรือว่ามีประโยชน์มากๆต่องานหรือต่อชีวิตของเขานะครับ ซึ่งอันนี้คือเป็นคีย์ของการบริหารเวลานะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการปฏิบัติบ้างนะครับ ที่เธอเล่าว่าคนธรรมดาทั่วไปอย่างเราๆท่านๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ก็มีขั้นตอนหลักๆประมาณ 5 ข้อดังนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ เธอแนะนำไว้ว่าให้เริ่มต้นจากการที่วางแผนหรือว่ากำหนดเป้าหมายก่อนนะครับ ว่าต้องการเวลาว่างไปทำอะไร แล้วต้องการเวลาว่างกี่ชั่วโมงต่อวันนะครับ ซึ่งนี่สำคัญมาก ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณอยากเป็นเทรดเดอร์ คุณอยากเรียนเรื่องการบริหารจัดการเงิน โอเค คุณได้หนังสือมาเล่มนึงแล้วที่ผมแนะนำไว้ คุณซื้อหนังสือมาแล้ว คุณอยากจะอ่านมันนะครับ คุณตั้งเป้าหมายเลยครับว่าต้องการจะอ่านหนังสือนั่นคือ goal ใช่ไหมครับ หนังสือเรื่องการบริหารจัดการเงินอันนั้นคือ goal เราตั้งเป้าต่อครับว่าจะใช้เวลาในการอ่านกี่วัน นะครับ แล้วก็คิดต่อไปว่าใน1วันที่จะใช้เนี่ยใช้กี่ชั่วโมงในการอ่านดี เช่น สมมุติว่าคุณมีหนังสือหนึ่งเล่มเรื่องการบริหารจัดการเงิน คุณบอกว่าโอเค เดี๋ยวเราอ่านสัปดาห์ละบทนะครับ มี 12 บท ก็ใช้เวลา 12 สัปดาห์นะครับ ทีนี้มาคิดต่อว่าใน1วันเนี่ย เอ๊ะ เราจะอ่านเท่าไหร่ดี ในเมื่อ สัปดาห์นึงเนี่ย สมมุติถ้าเราอ่านสัก 6 วันก็พอ อีกวันนึงไว้พักผ่อนนะครับ ก็แปลว่าใน1วันเนี่ยอาจจะต้องเตรียมแผนไว้ว่าจะอ่านเท่าไหร่ถึงจะหมดนะ เช่นบางคนอาจจะบอกว่าโอเค สัก 30 นาทีต่อวันกำลังดีนะครับ ไม่เหนื่อยเกินไปนะครับ เราก็มาคิดนะครับว่าเอ๊ะเราจะหาเวลา 30 นาทีต่อวันตรงนี้เพิ่มมาจากไหนนะครับ แต่สิ่งที่จะเห็นก็คือว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะพบว่าเราจะมีงานประจำหรือมีหน้าที่นะครับ เช่นบางคนอาจจะต้องดูแลครอบครัวต้องทำอะไรบางอย่างนะครับ เราก็ลำดับความสำคัญของหน้าที่ตัวเองก่อนนะครับ ว่าไอสิ่งที่เราต้องใช้เวลาประจำที่เป็นแบบที่เรียกว่าเป็นภาคบังคับในแต่ละวันเนี่ยมีอะไร แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราต้องทำให้ครบก่อนเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเติมเต็มกับหน้าที่ประจำที่เราทำนะครับ โดยสิ่งที่เธอบอกว่าการที่เราจะจบหน้าที่หรือว่างานที่เราทำเนี่ยครับสามารถจะจัดกลุ่มเวลาได้ด้วยนะครับ เพราะว่าพอเราลำดับแล้วว่าอะไรสำคัญ เช่น 1 2 3 4 5สำคัญต่อวันเนี่ยครับมี task ชัดเจนแล้วเนี่ยเธอบอกให้ลองจัดกลุ่มนะครับเป็น 3 กลุ่ม เช่น กลุ่มที่เป็นเวลาต้องใช้เพื่อการทำงานนะครับ เวลาที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับ หรือว่าเวลาที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะครับ เช่นตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าการพักผ่อนนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะครับ ดังนั้นเราสามารถจะจัดกลุ่มได้ว่าเวลาที่เราจะใช้ในลำดับความสำคัญ 5 ลำดับแรกของวันเนี่ยเราใช้ไปตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเมื่อเราตอบโจทย์ในแง่ของการทำงานในแง่ของการดูแลครอบครัวได้ครบแล้วเนี่ยครับเรามีเวลาเหลือตรงนั้นเราก็สามารถนำมา fix เพื่อใช้ในการเรียนรู้ในการอ่านหนังสือหรือทำการฝึกฝนอื่นๆต่อไปได้นะครับ แต่สิ่งที่เธอแนะนำเพิ่มนอกจากการจัดกลุ่มแล้วนะครับ คือการสร้างตารางการใช้เวลานะครับ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเหมือนที่บอกครับพอคุณเรียงลำดับความสำคัญของกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องทำได้แล้ว จัดกลุ่มเป็นหมวดต่างๆ ได้แล้วเนี่ยลองมองว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง อะไรเสร็จแล้วอะไรยังไม่เสร็จนะครับ เช่น งานที่ 1 เสร็จแล้วก็มี checklist ไป งานที่ 2 เสร็จแล้ว checklist ไป เรียงลำดับความสำคัญ แล้วก็ติดตามการใช้เวลาแล้วก็บังคับตัวเองให้ทำตามตารางที่เราวางไว้นะครับ แต่จะเห็นนะครับว่าเธอบอกว่าตารางในการใช้เวลาเนี่ยมันคือการวางแผนล่วงหน้านะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเมื่อเรามีการวางแผนล่วงหน้าแล้วเนี่ยครับ มันทำให้เราดูได้ว่าในวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง เราต้องทำอะไรให้เสร็จบ้าง บางคนเนี่ยครับอาจจะมีเวลาเช่นบางวันคุณอยู่บ้าน โดยที่อาจจะ work from home หรือว่าอาจจะมีเวลาว่างในการลาพักร้อน สังเกตนะครับ ถ้าเราไม่มีตารางการทำงาน หรือว่าเราไม่มีแผนเนี่ยครับ บางทีเราจะใช้เวลาในการหมดไปกับการนั่งดู YouTube นะครับ ดูเพลงหรือว่าดูซีรีส์ใน Netflix นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเพลิน มันมีความสุขที่ได้นั่งดู อ้าวดูเป็นหนึ่ง episode ดูต่ออีก 2 3 4 เผลอแป๊บเดียวจบทั้งซีซั่นอะไรเงี้ยครับ ใช้เวลาหมดไปแล้วครึ่งวันหรือว่าทั้งวันโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งแบบนี้จะเกิดขึ้นเยอะและผมเชื่อว่าหลายคนจะเจอ หรือบางครั้งเนี่ยครับเราใช้เวลาทำอะไรบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่ามันสนุกมันเพลินนะครับ มันจะยิ่งทำให้เวลาเราหายไป ซึ่งตรงนั้นมันไม่เกิดประสิทธิภาพ เธอบอกว่าการที่คุณมีตารางเวลาชัดเจน เช่น คุณมีสิ่งต้องทำ1 2 3 4 แล้วคุณประเมินว่าตรงนี้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เช่น งานเบอร์1ต้องใช้เวลาในการทำ1ชั่วโมงนะครับ งานเบอร์2ต้องใช้เวลาในการทำ2ชั่วโมงนะครับ จากนั้นงานเบอร์3ใช้เวลาทำ30 นาที เรามีแผนในการวางนะครับ แล้วเราใช้เวลาให้ตรงไปตามแผนที่เราวางไว้ล่วงหน้าเนี่ยครับ มันจะเกิดประสิทธิภาพนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยครับ เมื่อเรามีการกำหนดอะไรลงไปในแผนในตารางแล้วเนี่ย เราก็จะ commit หรือว่ามีความยึดมั่นในการทำมันก็จะเป็นการสร้างวินัยและการบังคับตัวเองไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เชื่อผมนะครับว่ามีประโยชน์มาก หลายคนเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้าน work from home เนี่ยอาจจะไม่ถนัด เพราะว่าตอนอยู่ในออฟฟิศเนี่ยทำงานเนี่ยมันมีตารางชัดเจน พอมาอยู่ในทำงานที่บ้านบางทีมันเพลินนะครับ ใช้เวลาหมดไปโดยที่ อาจจะไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่ก็จบวันแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้เนี่ยมันจะควบคุมการใช้เวลาแล้วก็ฝึกวินัยของเราได้ดีขึ้นด้วยนะครับ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่เธอแนะนำนะครับ เธอบอกว่าบางครั้งเนี่ยครับเราจะมีเศษเวลานะ เช่น เวลาในการเราเป็นช่วงของการที่เรานั่งบนรถไฟฟ้าช่วงเดินทาง หรือว่าเวลาที่เรานั่งรอระหว่างการประชุม หรือว่าเวลาที่เรากำลังรออะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเธอบอกว่าเศษเวลาเหล่านี้อาจจะมีสล็อตประมาณ 10 นาที หรือว่า 20 นาทีต่อวันนะครับ เราสามารถจะวางแผนกิจกรรมบางอย่างที่มันเหมาะสมกับช่วงเวลานั้นเราใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ เช่นบางคนอาจใช้เวลาในช่วงนั้นในการฟังพอดแคสต์เพื่อพัฒนาตัวเองนะหรือว่าอาจใช้เวลาในการฟัง YouTube จากมือถือสั้นๆนะครับ หรือว่าใช้เวลาในการจดบันทึกเรียบเรียงอะไรบางอย่าง ซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นที่มันมีนะครับ เราสามารถจะใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ แต่ key สำคัญที่สุดนะครับ ที่เธอบอกของการบริหารจัดการเวลานะครับ คือการที่เรามีแผนที่ชัดเจน มีตารางนะครับ ในการดำเนินกิจกรรมแล้วเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมีวินัยในการบังคับตัวเองให้ทำให้ได้ เพราะว่าเมื่อเรามีแผนเรามีตารางเวลาในการทำนะครับ เรารู้ว่าต้องทำงานอะไรก่อนหลัง ต้องรู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำงานในแต่ละส่วนเนี่ย การที่มีวินัยในการบังคับให้ตัวเองทำเสร็จตรงนั้น หรือว่าทำตามแผนตรงนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ๆ ดังนั้นจำเป็นมากนะครับที่เราจะต้องฝึกฝนหรือว่าต้องเรียนรู้ในการบังคับตัวเอง ดังที่ผมได้เรียนไปก่อนหน้าครับ สมมุติว่าถ้าคุณมีงานต้องทำ1 2 3แล้วการที่คุณจะต้องอ่านหนังสือในการเรียนรู้เนี่ยครับด้านการเทรดเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงเบอร์ 4 อาจจะอยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ กระบวนการในการที่เราจะต้องพัฒนาตัวเราเอง เราอาจจะต้องบริหารเวลาให้ชัดเจนว่าในแต่ละวันเราใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็พยายามจะทำให้มันสำเร็จ บางคนบอกว่าต้องจด Trader Diary นะครับ อาจจะต้องจด Journal นะครับ หรือจด Diary แต่บางทีเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ขี้เกียจจังวันนี้ไม่ทำดีกว่า การที่เราละเลยแบบนั้นมันทำให้เราไม่สามารถทำได้ในระยะยาว เพราะว่าเราไม่มีวินัยนะครับ แต่ถ้าเราต้องจด Diary เราบอกแล้วเราใช้เวลาจด Diary วันละ 5 นาทีนะครับ ไม่ว่าเราจะเลิกดึกแค่ไหน หรือไม่ว่าเราจะทำยังไงก็ตามเนี่ยเราก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับ เช่นอาจจะต้องลดเวลาในการนอนลง เพื่อใช้เวลา 5 นาทีในการจดตรงนั้นให้เสร็จนะครับ นี่คือการมีวินัยในการเคารพสิ่งที่เราวางแผนในการทำซึ่งสำคัญมากนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันหมายถึงการที่เราเคารพเวลาที่เรามีด้วยนะครับ เพื่อใช้ไปให้เกิดตามเป้าหมายที่เราต้องการ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าคำแนะนำง่ายๆนะครับ 6 ข้อนี้ไปประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการทำงานหรือแม้กระทั่งการฝึกฝนเรื่องการเทรดก็ตามนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมลองไปดูนะครับคลิปในรายการ TED Talk ที่เธอได้บรรยายไว้นะครับก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับแต่นี่ผมสรุปให้ฟังสั้นๆเป็น5ข้อให้เราลองไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับ สรุปเลยนะครับในส่วนของการบรรยายในคลิปนี้จริงผมเล่าเสมอว่าการบริหารเวลาเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าเวลาเนี่ยมันก็คือทรัพยากรที่เราใช้นะครับถ้าเราใช้ได้เกิดประสิทธิภาพนำไปแลกกับสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตเนี่ยมันก็ย่อมเกิดผลบวกกับตัวเรานะครับแต่บางครั้งเราจะพบว่าบางทีตัวเราก็ไม่สามารถที่จะบริหารได้ดีมันเลยทำให้เวลาที่เรามีเนี่ย ถึงแม้มันจะมีเท่ากัน24ชั่วโมงเนี่ยแต่มันดูเหมือนมันใช้ไม่เกิดประโยชน์หรือไม่คุ้มค่าเลยบางคนนอนเพลินนอนไปครึ่งวันตื่นมาดูหนังอีก 4-5 ชั่วโมงไม่ได้มีเวลาทำอะไรแล้วหรือบางคนทำไอ้นู่นไอ้นี่นะครับแล้วก็ไปจบที่การนั่งเพลินๆในการกินกาแฟชิลๆคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเวลาก็หายไปหมดได้แล้วดังนั้นการที่เราเตรียมแผนล่วงหน้าไว้บริหารให้เป็นเนี่ยครับมันจะทำให้เราเกิดประโยชน์ได้แต่คำว่าบริหารเวลาเนี่ยเหมือนที่ทางคุณลอร่าพูดนะครับว่าไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไม่ทำอะไรนะบางคนบอกว่าชอบที่จะดูซีรีส์นะครับชอบจะดู Netflix เธอบอกว่าก็ทำได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณใช้เวลาให้เหมาะสมเช่นเดียวกันบางคนบอกชอบจะนั่งชิลๆกินกาแฟในร้านกาแฟก็ทำได้เช่นกันแต่ใช้เวลาที่เหมาะสมแล้วก็ใช้เวลาให้ เกิดประสิทธิภาพคือว่าทำเมื่อคุณสำเร็จในการใช้เวลาในการทำสิ่งสำคัญในชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นการบริหารเวลาเป็นไม่ใช่การที่เราจะต้องตัดลดหรือไม่ทำอะไรในขณะเดียวกันนะครับผมจะเจอคำพูดนึงบ่อยมากเช่นอยากเป็นเทรดเดอร์อยากเก่งแต่ต้องทำงานประจำไม่มีเวลาหรือบางคนบอกว่าโอ้ยผมไม่มีเวลาอ่านแบบคุณหรอกผมเลยไม่เก่งสักทีผมฟังคำพูดแบบนี้บ่อยๆผมรู้สึกเบื่อนะครับเพราะผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับเราสามารถจะบริหารเวลาตัวเองให้ดีได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เวลาในการไปเรียนรู้ไปทำอะไรมากมายได้ละบางคนบอกว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยต้องทำงานต้องทำนู่นทำนี่แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับเราคิดในแง่นี้ครับถ้าคุณบริหารเวลาเป็นนะครับคุณจะมีเวลาเหลือที่คุณสามารถจะใช้กับครอบครัวหรือว่าใช้เพื่อเรียนรู้สำหรับตัวเองได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ากระบวนการต่างๆเหล่านี้ครับมันคือสิ่งที่เราสามารถจะบริหารจัดการได้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยผมเล่าเรื่องนี้ก็มาจากประสบการณ์ตรงนะครับเพราะผมพูดให้ฟังเสมอว่าตอนที่ผมเริ่มต้นมาเทรดเนี่ย นะครับผมไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มาเป็นอยู่บ้านเฉยๆมานั่งเทรดไม่ใช่นะครับผมก็ฝึกฝนจากตั้งแต่ช่วงที่ผมทำงานประจำหรือว่าช่วงที่ผมยังต้องทำงานอื่นๆร่วมประกอบด้วยดังนั้นการที่บริหารเวลาเป็นเนี่ยมันจะเหลือเวลาให้เราในการเรียนรู้ได้มากขึ้นนะครับแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบในการลาออกจากงานเพราะผมเจอเยอะมากเลยที่คนพยายามจะบอกว่าเนี่ยไม่เก่งสักทีเพราะว่าต้องทำงานประจำต้องลาออกมาเทรดถึงจะเก่งความจริงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเหมือนที่เราเคยได้คุยกันไปในหัวข้อนั้นนะครับการที่คุณลาออกจากงานประจำมาเป็นเทรดเดอร์เลยในภาวะตลาดแบบนี้นะครับบางทีคุณจะมีความรู้สึกว่ามันจะกดดันเพราะว่าบางครั้งบางช่วงคุณอาจจะไม่ได้สามารถทำกำไรได้ตลอดและคุณต้องกังวลในเรื่องของรายได้กังวลเรื่องของการต้องมาผ่อนรถผ่อนบ้านในความเป็นจริงแล้วคุณทำงานประจำนะครับแล้วคุณเลือกกระบวนการในการเทรดคุณใช้เวลาว่างบริหารเวลาให้เป็น ในการฝึกฝนในการเรียนรู้มันสามารถจะทำควบคู่กันไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแผนเหมือนกันที่อนาคตผมจะมาเล่าเรื่องนึงให้ฟัง เรียกว่าเป็นการเทรดแบบ passive trader นะครับ สามารถใช้ในการเทรดแบบไม่ต้องใช้เวลาเยอะมากนะครับ แล้วก็สามารถจะใช้ควบคู่ไปกับการทำงานประจำหรือว่าแม้กระทั่งบางคนอาจจะเป็น part time trader ที่ใช้เวลาบางส่วนในการเทรดนะครับแบบ passive trading แล้วก็ใช้เวลาบางส่วนในการทำธุรกิจหรือว่าทำงานประจำควบคู่ไปได้ แนวทางนี้ก็มีคนทำและประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้น key ครับก่อนจะไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องบริหารจัดการเวลาให้เป็นนะครับ พยายามมีไดอารี่สักเล่มหนึ่งครับติดตัวไว้ หรือบางคนอาจใช้แอปในมือถือก็ได้นะครับ บริหารเวลาให้เป็นว่าต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน วางแผนให้ดีแล้วก็ใช้มันอย่างให้มีประสิทธิภาพ แล้วเชื่อเถอะครับว่าการที่คุณบริหารเวลาที่ดีนะครับ มันจะทำให้คุณมีเวลาเหลือไปทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตตัวเอง ไม่ใช่แค่เรื่องการเทรดนะครับ เรื่องต่างๆ ในชีวิตก็ตาม มันจะทำให้เราเกิดประโยชน์ในแง่ดีในแง่ของการมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตจบการบรรยายในหัวข้อการบริหารเวลาทักษะสำคัญของมืออาชีพไว้เท่านี้นะครับ และหวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ ผมได้เรียนตั้งแต่แนวคิดเริ่มต้นจนถึงแนวทางปฏิบัติ ถ้าเราต้องการจะเรียนรู้ต้องการจะฝึกฝนลองนำแนวทางนี้ไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณท่านมากสำหรับการติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้นะครับ ผมและทีมงานจะกลับเข้ามาตอบให้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้สำหรับการติดตามขออนุญาตจบการบรรยายไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ